จ๊ะเอ๋แต่งงานกับผมนะ
แต่งเหรอ
นี่ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าคุณเป็นชู้กับเพื่อนฉันอะ
ผมไม่รู้จัก เนี่ย เอ้า นี่คุณ คุณเป็นใครเนี่ยขึ้นมาบนรถผมทำไม
ฉันให้คุณห้าร้อย ขับรถออกไปที
ประธานโทษนะครับคือผมไม่ใช่รถรับจ้างแก๊ปหรือว่าแท็กซี่นะคุณ
ฉันให้คุณหนึ่งพัน ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที
นี่คุณ สงสัยคุณจะฟังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
เจน เจนคุณให้โอกาสผมฟังผมอธิบายก่อนสิคือเพื่อนของคุณเนี่ยเขาไม่ท่าผมเองนะ อ๋อ ที่แท้เนี่ยคุณก็มีผู้ชายคนอื่นนี่เอง
คุณทำตัวสกปรก อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะทำตัวสกปรกเหมือนคุณสิ
เจน เธออย่ามาทำตัวสูงส่งหน่อยเลยได้ไหม ถ้าเธอยอมขอโทษฉันเนี่ย ฉันก็จะให้โอกาสเธอแต่งงานกับฉัน เจน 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 เปิดตัวให้ผมก่อนเจน
คุณ ยังโอเคใช่ไหม
ถ้าฉันร้องไห้ไปจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ ฉันรักเขาแทบตายทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะอยู่กับฉันแต่เขาก็ทิ้งฉันไปอ่ะ ฉันสู้เพื่อนฉันไม่ได้ตรงไหนอ่ะฉันก็สวยทุกอย่างนะทำไมฉันสู้เพื่อนฉันไม่ได้อ่ะ
เออ
ต่อไปเนี้ย ฉันฉันจะไม่คบใครอีกแล้วอ่ะฉันเจ็บมาก ฉันเจ็บมากเลยเลยรู้ไหมอ่ะ
คุณ คุณร้องให้สุดเลยนะ แล้วก็หยุดที่เต้าหู้ทอด นะ
ฉันรักเขาทุกอย่างเลยนะทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้
เช็ดหน่อยคุณ
ทำไมฉันต้องเจ็บขนาดนี้เลยอ่ะเนี่ย ฉันเห็นในรถนายมีเสื้อแก๊ปด้วยอ่ะนี่ นายขับแก๊ปแล้วก็ส่งของได้เหรอ นี่ นายกำลังตกงานอยู่ใช่ไหมอ่ะ ทำไมชีวิตเราสองคนถึงน่าสงสารแบบนี้อ่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหม ฉันจะหางานให้นายทำ เพื่อเป็นการตอบแทนนายอ่ะ
เจ้านายครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมลืมเอารถเจ้านายไปเข้าศูนย์ เลยทำให้เจ้านายต้องใช้รถของผม
ไม่เป็นไร ถ้านายมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย นายก็บอกฉันได้นะ บริษัท พี เอ็น เค เนี่ย ไม่เคยทิ้งลูกน้อง หรือว่าปล่อยให้ลูกน้องต้องลำบาก
ขอบคุณครับเจ้านาย
อืม เออ พรุ่งนี้ฉันไม่เข้าออฟฟิศนะ ฝากด้วย
ครับ
รับใบปลิว ลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หนึ่งแถมสามครับผมหนึ่งแถมสามครับ หนึ่งแถมสามครับสนใจไหม
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
สนใจไหมคะ
สนใจไหมครับ
ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ
โอ้พิเศษครับผม
คนแถวนี้เป็นไรไม่รู้เนาะ ไม่รับใบปลิวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็เดินแจกแถวนี้เดี๋ยวก็หมดเองอ่ะ
อ้าว นี่มันผู้หญิงคนหนึ่งกับคนที่ขับรถส่งของนี่ นี่เธอ ตั้งแต่เธอเลิกกับฉันไปเนี่ยเธอตกอับถึงขั้นต้องมาแจกใบปลิวแบบนี้เลยเหรอหึ
คุณได้ยินเสียงหมาเห่าแถวนี้ไหมอ่ะ
อืม ก็เหมือนจะได้ยินอยู่นะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นเสียงหมาตัวผู้นะที่เห่า ส่วนตัวเมียเนี่ย ไม่เห่าเลย สงสัยเป็นใบ้
ได้ พรุ่งนี้เนี่ย ฉันกับดาว เรากำลังจะเข้าพิธีมั่นกัน ที่โรงแรม พี เอ็น เค โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ พวกเธอสองคนก็มาด้วยสิ
ชิใครจะไปอยากไป
ได้ พวกเราสองคนเนี่ยไปแน่นอน
ดี งั้นเดี๋ยวฉันจะรอนะ
ได้
คุณไปรับปากเขาทำไมล่ะ
ก็ผมอยากช่วยคุณไง
คุณรู้ไหมโรงแรม พี เอ็น เค อ่ะถ้าไม่มี member เข้าไม่ได้นะ
เอานะคุณก็แค่ไปแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยจัดให้
ปล่อยได้แล้วเนียนแล้วเราเนี่ย
เนียนแล้วล่ะลืม ขอโทษ <laughs> ไปแจกใบปลิวต่อ
ก็ไปสิ
เออ
แจกให้หมดนะไม่งั้นไม่ให้ค่าตัว
อ้าวมีค่าตัวด้วยเหรอ ก็ไปสิรออะไรล่ะ
ดาว
เฮ้ยฉันว่า แกกับขุนเนี่ยเหมาะสมกันมากเลยนะฉันเห็นแล้วเนี่ยอิจฉา
แกก็มันแน่นอนอยู่แล้วสิ ใครมันจะไปเหมือนเจนกับแฟนขับรถส่งของคนนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิแก ฉันว่านะ ไม่แน่ โรงแรมเนี่ยอาจจะไม่ให้พวกมันสองคนเข้ามาที่นี่ก็ได้นะ
แกก็พูดเวอร์ไป แกสวยนะเนี่ยวันนี้อะ
แน่นอนอยู่แล้ว
สวยกว่าฉันอีก แต่เบากว่าฉันนิดนึง
สวัสดีครับ
นี่ บอกแล้วไงว่าอย่าเวอร์
ขอโทษด้วยครับ
คุณ นี่ คุณจ้างคนมายืนต้อนรับเราแบบนี้เลยเหรอ เวอร์ไปเปล่าคุณ ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าคุณปลอมเป็นคนรวยเนี่ย อายเขาแย่เลยนะคุณ
ไม่เป็นไรหรอกนะเชื่อผมเถอะเดี๋ยวผมจัดให้
เชิญเลยครับ
เจน คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเธอยังจะกล้ามา
ขอโทษนะ ที่ต้องทำให้พวกเธอผิดหวังอะ
นี่ถึงขั้นไปเช่าชุดสูทมาเลยเหรอเนี่ย คงจะเสียตังค์ไปเยอะละสิ จะว่าไปแล้วเนี่ยโรงแรมหรูขนาดนี้ชาตินี้แกคงมีปัญญามาได้แค่ครั้งเดียวนี่แหละ คนที่จะเข้ามาที่นี่ได้เนี่ยก็มีแต่พวกไฮโซ อย่างเช่นฉัน พี่ชายของฉันเนี่ยเขาเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของโรงแรมแห่งนี้เลยนะ พอเขารู้ว่าฉันกับดาวเนี่ย เรากำลังจะมั่นกัน เขาก็หาห้องจัดเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดให้ฉันเลย
เหรอ
อืม
แต่ทำไมฉันจำได้ว่า ห้องนี้ เป็นห้องที่เล็กที่สุดในโรงแรม พี เอ็น เค ล่ะ
ไอ้คนขับรถแกพูดอะไรของแกเนี่ยฮะ
แล้วนายพูดอะไรของนายล่ะ
อืม
เจน ถ้าเธอยอมขอโทษพี่ขุนกับฉัน เอ๊ะ ฉันจำได้ว่าที่บริษัทของพี่ขุนกำลังต้องการพนักงานขับรถอยู่พอดีเลย แฟนเธอสนใจไหมล่ะ
หน้าไม่อายจริงๆเลยนะ พวกเธอสองคนแอบคบชู้กันลับหลังฉัน แล้วยังมีหน้ามาให้ฉันขอโทษอีกเหรอ มันไม่ตลกไปหน่อยเหรอ
เดี๋ยวนะ ถ้าเจนกับคนขับรถไม่ได้แอบเป็นชู้กัน สรุปใครเป็นชู้ใครกันแน่เนี่ย
<laughs> นี่เจน เธอนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ฉันกับดาวเนี่ยเราคบกัน หลังจากที่ฉันเลิกกับเธอไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
สงสัยพวกเธอสองคน ความจำน่าจะไม่ดีเนาะ ฉันยังเก็บหลักฐานที่พวกเธอสองคนแอบคบชู้กันอยู่เลย
ชัดไหมล่ะ
เจน เธอนี่มันเลวจริงๆเลยนะ โอ๊ย เจ็บนะ โอ๊ย
ขอโทษเจนเดี๋ยวนี้
ขอโทษ ปล่อยดิขอโทษแล้วอะรปภรปภ มาลากตัวพวกมันสองคนออกไปดิ
ที่นี่เนี่ย ไม่มีใครกล้าไล่ฉันหรอก
แต่ฉันพูดคำไหนก็ต้องคำนั้น พี่ชายของฉันเนี่ยเขาใหญ่นะเว้ย
อ๋อเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย นายก็เรียกพี่ชายของนาย มาหาฉันที่นี่หน่อยสิ
เออ คือ ได้ พี่ชายของฉันเนี่ย เขาไม่ว่างมาจัดการนายหรอก
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันโทรเอง ฮัลโหล มาหาผมที่ห้องหกด่วน
อ่าท่านประธานมาถึงเมื่อไหร่ครับ
ท่านประธาน คุณที่เป็นทายาทบริษัทพีเอ็น เคใช่ไหมคะ คุณสิวะ โอ้ my god นี่เจน เธอมีแฟนเป็นถึงท่านประธานบริษัท พี เอ็น เคเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย ถ้างั้น พวกแกสองคนเนี่ย ก็หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยดิ เจนเพื่อนรัก เฮ้ย จะว่าไปเนี่ยพวกเธอสองคนเนี่ย ก็เหมาะสมกันดีนะ
ท่านประธาน
ผู้จัดการ
ครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นน้องชายของคุณหรือเปล่า
อ่าผมไม่มีญาติแล้วครับ แต่ผู้ชายคนนี้ผมคุ้นๆหน้า เหมือนเขาเคยมาเยี่ยมพี่สาวเขา ที่เป็นพนักงานทำความสะอาดที่ห้องครัวนะครับ แล้วคุณสองคนเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง วันนี้ห้องนี้ไม่มีคิวจอง
เออ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ เราได้ทำการจองมาแล้วนะคะ ใช่ไหมพี่ขุน ใช่ไหม
ท่านประธานครับ <laughs> คือผมอธิบายได้นะครับเรื่องนี้ผม ขอโทษครับ เออท่านประธานท่านประธาน <laughs> มานี่เร็วท่านประธานผมขอโทษครับ
อะไรเนี่ย
ท่านประธาน
Connection คุณนี่ ดีจริงๆเลยนะคะ
เออ เออ เราสองคนสั่งอาหารทานกันดีกว่าหิวแล้ว มา มากินข้าวละ นั่งเลยจ้า
เฮ้ย นี่มึงไม่เห็นเหรอ กูมาถึงก่อนอ่ะ แล้วกูกำลังจะจอด เออพอดี ลูกผมไม่สบายครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องรีบพาลูกไปหาหมอนะครับ
นานๆพวกเธอสองคนจะมาเที่ยวหาพี่ทีนึง นะวันนี้เนี่ยอยากกินอะไรสั่งเต็มที่ นะ ร้านสวนไผ่การ์เด้นซีฟู้ดเนี่ยเป็นร้านอาหารทะเลที่สดแล้วก็อร่อยที่สุดในเชียงใหม่แล้ว
น้องครับ
คุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
เอ่อคือว่าผมอยากได้เหล้าแบบโต๊ะนั้นหนึ่งขวดอะ
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า พอดีว่าทางร้านของเราเนี่ยไม่มีเหล้าแบบนั้นนะคะ คือลูกค้าโต๊ะนั้นเนี่ยเขาเอามาเองค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออเดี๋ยวพวกเธอสองคนดูเมนูไปก่อนนะอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะเดี๋ยวพี่ขอไปหาเพื่อนแป๊บนึง สวัสดีครับ นี่คุณจำผมได้ไหมครับ วันนั้นที่ลานจอดรถโรงพยาบาลนะครับที่ผม แย่งที่จอดรถพวกคุณอะ
อ๋อ จำได้ละ
คืออย่างนี้ครับพอดีผมกับน้องๆมากันสามคนแต่ผมเอาเหล้ามาสองขวด ก็เลยว่าอยากจะแบ่งพวกคุณขวดหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับเอาไปกินกับน้องๆเถอะพวกผมเกรงใจ
คนบ้านเดียวกัน มีอะไรก็แบ่งๆกัน เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับ จะสั่งอะไรบ้าง
เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็
อืม อืมเช็คบิลเลยเนาะ น้องครับ เช็คบิลตัวนี้หน่อยครับ
ค่ะ เอ่อคุณลูกค้าคะ พอดีว่าคุณลูกค้าโต๊ะนู้นนะคะ เขาจ่ายให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ